สวัสดีครับผม F ไนน์ Channel นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง vlog เป็น vlog พิเศษนะครับก็ มาตอบคำถามแล้วกันเนาะเพราะว่า ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามกันเข้ามาว่าเออทุกวันนี้เราผมไม่เล่น Utopia แล้วเหรอก็ ต้องพูดตามตรงนะครับว่าผมก็ไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเกมนะครับมันจะตายไปจากใจผมในส่วนหนึ่งแล้วเพราะว่า มันไม่มีอะไรทำจริงๆก็มีแต่มุกเดิมๆนะครับก็มีแต่มุกเดิมๆผสมสัตว์ ขายของซึ่งก็เอาตรงนะครับมันก็เป็นช่วงของการดูดเงินกลับของเกมนะเพราะว่าจริงๆแต่ก่อนมันก็เป็นเกมที่สายฟรีก็เล่นได้แต่ทุกวันนี้ก็คือเขาพยายามที่จะขายของให้มากขึ้นแต่ก่อนทองหาง่ายนะครับหาง่ายไปง่ายแต่ทุกวันนี้ ปริมาณการใช้ทองกิจกรรมอะไรมาใหม่เนี่ยต้องใช้ทองเยอะมากแล้วราคาที่เราขายเนี่ยมันก็ ไม่ มันไม่มีราคากลางนะครับไม่มีราคากลางจาก จี เอ็ม ใครอยากตั้งอะไรก็ตั้งไป ก็เลยทำให้ของนะครับราคาของเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะไม่โอเคก็เลย ไม่ได้เล่นจนถึงทุกวันนี้แต่ก็พร้อมที่จะกลับไปเล่นทุกทุกเมื่อนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ ยังทรงๆอยู่เนาะก็ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของความหลังแล้วกันนะครับความหลังแต่เอ้ยเริ่มแรกเริ่มจาก แคสเกมนี้แรกๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับความรู้สึกแรกๆเนี่ยงงอะไรไหมเนี่ยนะครับผม โอเคก็สำหรับ ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะครับตอนนี้นะก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมได้ลงไปเนาะสำหรับใครที่ติดตามนะครับก็จะเป็น ชื่อคลิปว่าอะไรอะยูโทเปียนะครับเกมที่ดีสุดแห่งปี สองพันสิบแปด ก็คือเกมส่งท้ายนะครับเพราะว่า ผมเล่นตอนประมาณวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับเกมเปิดวันที่ ยี่สิบห้า ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม อ่ะผมเล่นวันที่ ยี่สิบหก ก็ เผอิญว่าเข้าไปเจอใน Play Store อ่ะเผอิญว่าเข้าไปเจอใน Play Store มันเป็นเกมที่เออมันก็มีการคราฟของนะจริงๆก็ก็เคยเล่นเกมแนวนี้มานะแต่ว่าไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่ก็ แต่เนื่องด้วยภาพของยูโทเปียนะครับมันสะดุดตาผมก็เลยเออลองเล่นดูก็ได้นะครับลองเล่นดูก็ได้อ่ะพอโหลดมาเล่นก็งงสิครับมีเจ้านกฮูกมีอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีคนวิ่งพุ่มพาม มีคนขี่ม้ามีเต่ายักษ์อยู่กลางสระมีม้า มีกองไฟ มีต้นไม้เราสามารถที่ไปตัดได้อ่าแรกๆเนี่ยก็นึกว่ามันเป็น quest ใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้มุมด้านบนไอ้มุมด้านบนอ่า อ่าบนขวาใช่ไหมบนขวามันเหมือนเป็น quest เลยเออ ก็เลยทำตามมันไปเรื่อยเอ้ยแรกๆมันให้ทำขวานก่อนนะที่สองก็คือทำพริกอันที่สามก็ทำอาจจะเป็นกองไฟเป็นค้อนอะไรอย่างนี้ นะครับก็ เออแรกๆแรกๆเนี่ยก็นึกว่ามันมันเป็นเอ่อ มันเป็นสิ่งที่เกมนะครับ เป็น quest นั่นแหละ จริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆไม่ใช่เลย มันเป็นเรื่องของเราอยากจะฟาร์มอยากจะทำอะไรก็ก็ได้อ่ะพอรู้แล้ว เอ้ยทำยังไงวะ อ่ะเราก็ฟาร์มไปก่อน ผมก็ฟาร์มไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเห็นม้าละ <laughs> เห็นม้าสีน้ำตาลครับ ยังไงล่ะครับทีนี้ เฮ้ยอยากได้ว่ะอยากขี่ เราต้องทำยังไง พอเปิดมาดูเนี่ยครับ ในเนี้ยมันมี workbench ใช่ไหมครับ ก็คือโต๊ะม้า อ่า ช่วงแรกๆเนี่ยผมวางกองไฟไว้ก่อน จริงๆกองไฟเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ของคนอื่นได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องวางเยอะก็ได้นะครับ ไม่เราไม่จำเป็นต้องวางของเราก็ได้ สามารถใช้ของคนอื่นได้นะครับ มัน มันใช้ร่วมกันได้นะครับ มันประมาณนั้นเนาะ ผมก็วางโต๊ะม้าก่อน อ่ะ ก็ไปอ่านดูในคู่มือเกมแรกๆที่มันให้มา เป็นสื่อ เป็นหนังสือไกด์นะ เพื่อเพื่อนๆจำได้นะ ผมก็อ่านละ จริงๆก็อ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง แต่ก็พอดูออก เอ่อ มันมี trick หนึ่งที่บอกว่าม้าชอบกินแครอท เออ เออ เราได้ keyword หนึ่งมาเลยเว้ย ว่าม้ามันชอบกินแครอท เอาไงต่อทีเนี้ย ก็ดูสิ ทำยังไงต่อเราถึงจะได้มันใน Six Sense แรกๆเลย อ่ะ ใน sense ของการเล่นเกมแรกคือ มองไปเห็นอานม้า เฮ้ย อานม้ามัน มันมีโอกาสที่จะทำให้ม้าเนี่ย เราสามารถจับม้าได้ เราอาจจะต้องมีอานม้าเว้ย เออ ทำไงทีเนี้ย เราก็เอาอานม้าเข้ามา อ่า ผมก็เอาอานม้าเข้ามา <laughs> ไปครับอานม้าเสร็จ อ้าว ทำยังไงต่อ มันกินอะไรทีเนี้ย นะครับ พอช่วงแรกๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่เข้าใจในเอฟเฟกต์ของค้อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วค้อนมันทำอะไรได้วะ คือมันตีไปแล้ว monster ก็ไม่ตีเรา ก็คือมัน stun นั่นเองนะครับ ในกรณีที่เลือดมันเหลือต่ำกว่า สี่สิบ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เลือดมันก็จะ stun เนาะ มันผมเข้าไปกดที่รูปมือ อ่ะ มันขึ้นเป็นรูปแครอทเว้ย เออ ทำไงต่อนี้เนี่ย มันต้องกินแครอทว่ะ เอาละ เริ่มได้โจทย์ขึ้นมา ก็วิ่งไปหาแครอท คือจริงๆเอาความเข้าใจแรกอ่ะ ผมต้องประมาณเลเวลสิบก่อนถึงจะได้ม้าใช่ไหมครับ จริงๆเราเลเวลหกเราก็สามารถที่จะจับได้แล้วนะครับ ม้าธรรมดาเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็งมกันอยู่นานทั้งเจอผีอีไม่ทำไมมันตีเราวะอย่างเงี้ย เฮ้ยตัวอื่นตีเราไม่วะอย่างเงี้ย ครับชุดเกราะอันนู่นนั่นนี่ยังไง โอ้ผมอยู่ในเกาะแรกนะครับ ไอ้ starting ground เนี่ยประมาณเลเวลสิบห้า เพราะผมข้ามแม่น้ำไม่เป็น <laughs> ผมข้ามแม่น้ำไม่เป็นเว้ย ผมว่ายน้ำไป อ่ะ stamina จะหมด ตายแล้ว ข้ามยังไงทีเนี้ย มันต้องมีเรือเพราะวะ เอาละครับ ครับโต๊ะม้ามาอีกโต๊ะเพราะอีกโต๊ะเก่าไม่รู้ว่าตั้งไว้ตรงไหน ครับโต๊ะมาโต๊ะใหม่มา ชวนแฟนมาเล่นบอกให้แฟนฟาร์มช่วยครับ อ่า ฟาร์มเรือเสร็จปุ๊บ อ้าว เรียบร้อยครับ ขี่เรือด้วยกันไม่ได้อีก อ้าว กำครับ ขี่เรือด้วยกันไม่ได้อีกนะครับ ทำไงทีเนี้ย ก็ต้องฟาร์มช่วยแฟนนะครับ ก็สุดท้ายก็คือพายเข้ามาที่เกาะโกเอลี่ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ไปตั้งรกรากแถวๆใกล้ๆกับ อ่า heading plan นะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยผจญภัย เฮ้ย เจอม้าฟ้า เฮ้ย มันเท่ว่ะ ไม่ใช่แค่ม้าฟ้านะนกกระจอกเทศม้าดำใช่ไหมครับม้าดำไอ้ม้าดำเนี่ย โอ้โหโคตรเท่เลย มีแท่นที่มันเป็นเอ่อพวกอิมด้วยนะมันเอ้ยมันสุดยอดมากเลยมัน เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยคือจริงๆอ่ะเราไม่รู้เว้ยว่ามันสามารถที่จะวาร์ปเสาได้เราไม่รู้เพราะช่วงแรกที่เราเล่นคือเราไม่รู้ว่า มันต้องข้ามน้ำยังไงสิ่งที่เราคิดได้แค่อย่างเดียวคือเราต้องพายเรือ นั่นคือสิ่งที่เราคิดได้แค่อย่างเดียวเลย ผมก็เลยทำอย่างนั้น ก็เลยทำเรือมานะครับก็ลองไปตีเต่าดูก็ไม่ได้ เต่าก็รู้สึกจริงๆเห็นแวบแรกก็น่าจะเป็นบอสแล้วแหละนะครับ มันตัวใหญ่มาก <laughs> มันตัวใหญ่มากเลยนะครับผมอืม ในช่วงแรกก็วนอยู่ตรงนั้นค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็เล่นกับแฟนก็ คิดหาวิธีด้วยกันว่าเอ้ยทำยังไงถึงจะออกไปจากเกาะนี้ได้ พอไปตั้งรกรากแล้วก็ผมก็เริ่มที่อยากจะสร้างบ้านใช่ไหมครับอยากสร้างบ้านเนี่ยไปกดติ๊กดูเนี่ยมันบอกว่าเราต้องเลเวลสิบอ่ะพอผมเลเวลสิบผมก็ไปตั้งที่อย่างที่บอกครับอ่าบริเวณอ่าที่ขุดทองข้างๆกับ Heady Plan ผมตั้งรกรากอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็วันนั้นแฟนก็นอนพอดีผมก็เลยเอ่อถือโอกาสในช่วงนั้นนะครับเลเวลประมาณยี่สิบเอง อืม ยี่สิบเองยี่สิบประมาณเลเวลยี่สิบนี่แหละ ถือโอกาสในการที่ออกสำรวจนะครับว่าเฮ้ยทำยังไงหมอกมันถึงจะหายคือไม่รู้เลยนะว่ามันมีข้อมูลจากจีนคือช่วงนั้นคือผมไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนะครับ ไม่รู้เลย นะยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Utopia Origin Thailand เอา Origin เนี่ยแหละยังไม่เข้ากลุ่ม Utopia Origin นะครับก็ เดินไปก็คิดแล้วแหละคิดคิดในใจแรกว่า เสาเนี่ยมันจะต้องไปเปิดหรือว่าทำอะไรสักอย่างกับเสาอย่างแน่นอน แต่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามันจะให้เราแลกมาด้วยอะไรใช่ไหมครับก็นั่นแหละครับผมก็เดินไป ขี่ม้าอ่าขี่ม้าส้มผมเนี่ยแหละขี่ม้าน้ำตาลผมเนี่ยแหละไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆ เปิดเสาแรกเฮ้ยหมอกหายว่ะ ทำไงทีเนี้ยก็ไปเยี่ยมเกาะ Heading Plan ใช่ไหมครับเกาะเล็กๆที่นั่นแหละที่ทุกคนชอบไปนะ เราจากนั้นก็ตะเวนไปเรื่อยๆเลยครับไปที่ ทะเลทรายไปเจอบอสพวกโกคิงโอ้ตัวใหญ่มากนะตกใจมากกลัวมันตีนะฮะ ไปเจอ monster level สามสิบห้าเย็ดแค่มึงเลเวลเยอะเกินไปเปล่าเพราะช่วงแรกนะครับผมไปฟาร์มแร่ก็คือไปฟาร์ม แร่ silver ใช่ไหมมันได้เยอะมาก ก็ นั่นแหละก็เลยทำให้รู้ว่าเออว่ะการฟาร์มแร่เนี่ยมันได้เยอะที่สุดแล้วฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรอะ <coughs> ตัวเดียว มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเออมันไม่ได้มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็ทำไงล่ะ ก็ช่วงวันแรกเนี่ยเลเวลมัน max ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ช่วงแรกๆนะเลเวล max ที่ ยี่สิบเจ็ด ก็อ่ะไปต่อไม่ได้ทำไงก็นั่นแหละครับผมก็วิ่งเปิดเซาเล่นนะ วิ่งเปิดเซาเล่น พอหลังจากนั้นอ่ะก็ได้เข้าไปที่กลุ่ม Facebook ไปหาข้อมูลว่าเฮ้ยสรุปแล้วเกมนี้มันเล่นยังไงกันแน่ หลายๆอย่างทำไมมันเป็นปริศนา หลายๆอย่างมันใช้งานยังไงมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ไหนบอกว่ามีประเด็นดราม่าเรื่องภาษาไทยเนี่ยผมก็ไปศึกษาหมด ก็ไปเห็นโพสต์หนึ่งที่เขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของเขาจับนกกระจอกเทศได้ เฮ้ย มันแบบว่า Amazing มากในช่วงแรกแบบโคตร Amazing เว้ยมันทำยังไงวะ สูตรอาหารคืออะไรอ่ะ เพราะว่าเราเห็นเป็นเหมือนถุงเหมือนอะไรใช่ไหมมันเหมือนถุงเอ่อเมล็ดแครอทแต่มันไม่ใช่เขาลงรูปผิด เออ เฮ้ย มันทำยังไงทีเนี้ย พอไปเห็นเขาบอกว่าทำง่ายมาก คือช่วงแรกอะโพสต์ว่าทำง่ายเว้ย แต่ไม่รู้ไม่ลงสูตรอาหารให้ ผมก็เลยเห็นมีคนหนึ่งนะครับ ก็โพสต์เรื่องของสูตรอาหารที่เป็นของเว็บจีนอะแต่ว่าช่วงแรกก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าอ่านไม่รู้เรื่อง หลังๆมาไปคุยหาเลยครับ ผมคุยแบบโพสต์ลึกมาก ผมจำได้ว่าเขาไว้ให้ในคอมเมนต์ก็คือเป็นเว็บของจีน อ่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอที่ผมได้เข้าไปแล้วเนี่ย ก็ไปศึกษาใช่ไหม ไปศึกษาไปมองถึงสูตรอาหาร เฮ้ย อ๋อ ได้รู้แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีสูตรอาหารของมัน ตัวนี้ต้องมีสูตรอาหารอย่างนี้ ตัวนี้ต้องมีสูตรอาหารอย่างนี้ ก็เลยเออว่ะ ได้นะ อืม แล้วก็มีการแปลมาใช่ไหมครับ แปลแบบลวกๆนิดนึงก็คือไป translate แล้วก็มาลงเลย ทำให้บางทีเราก็งงอ่ะ ก็เลยเกิดไอเดียว่า เออว่ะ เราก็เรียนคอมเนาะ แล้วก็เขียนเว็บไซต์ก็พอได้นะครับ เขียนเว็บไซต์พอได้ ทำไงจะเร็วล่ะ ก็ใช้ framework ซะเลยนะ Bootstrap นะ เรียบร้อยครับ จากนั้นก็คิดต่อไปว่า เอ้ย ทำยังไงล่ะ คนถึงจะเห็นภาพว่าสัตว์ตัวเนี้ย มันต้องใช้ถุงอาหารแบบไหน แล้วใช้อะไรมั่ง สิ่งที่อธิบายได้มากกว่าคำพูดและตัวอักษรก็คือรูปภาพ ผมก็เลยทำการแคปอาหาร การแคปอาหารที่มีสูตรสำเร็จลงมาว่าแคปอาหารตัวนี้มีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้ ทำแล้วจะได้แบบนี้ ใช้กี่แพ็คจับตัวอะไร นั่นเลยครับ ก็เลยเป็นที่มาของเว็บไซต์ utopia th dot com ที่ผมได้ทำขึ้นมา เพราะว่าหลายๆอย่างข้อมูลมันก็ค่อนข้างจำเป็น แต่ว่าในเรื่องของไอ้ภาษานะครับ มันค่อนข้างที่จะแข็งไปนิดนึงนะ มันค่อนข้างก็ค่อนข้างที่จะแข็งไปนิดนึง ก็เลยนั่นแหละ หลังจากนั้นพอรู้ว่าพลิกไปสนใจม้าไฟ มีคนนึงโพสต์นะครับ ว่าเรื่องม้าไฟเนี่ยม้าไฟมันหาจากไหนใช่ไหม ก็ช่วงแรกๆก็งงนะว่าม้าไฟมันหาจากไหน ก่อลาวาหรือเปล่า จริงๆก็ เอ่อผมก็ไปเที่ยวทุกเกาะนะพายเรือไปไปเที่ยวทุกเกาะไปเกาะลาวาก็ร้อนกินน้ำหิวน้ำตลอดเฮ้ย เพิ่ง level max ยี่สิบเจ็ดเองนะทำไมเขามาอยู่อย่างเงี้ยมาอยู่ที่เกาะลาวาอยู่ได้ไงวะอะไรเงี้ยโอ้โหไม่รู้เรื่องว่าเขามีชุดกันความร้อนกันความหนาวได้เกาะหิมะผมก็ไปครับไปเที่ยวไปเจอเก้ากระต่ายไปเจอ เอ่อ Venom Dragon ผมไปทุกที่เลยครับ ผมไปสำรวจแบบกลัวก็กลัวนะกลัวของจะหล่นกลัวหลายๆอย่างเพราะก็เอาหลายๆอย่างไปนะเอาอาหารเอาอะไรไป กลัวกลัวของจะหล่นแต่ก็อยากสำรวจนะครับเกาะเล็กๆพวกเกาะขนมปังอย่างผมก็พายเรืออย่างเดียวเลย ไม่ได้ขี่ฉลามนะครับเกาะ เกาะที่อยู่ประภาคารนี่ก็พายเรืออย่างเดียวนะครับเพราะช่วงช่วงแรกๆคือไม่มีฉลามเนาะ อืมไม่มีฉลามตายก็บ่อยนะครับก็ ก็ก็นั่นแหละครับมันก็ เออเป็นอะไรที่แปลกอีกอย่างหนึ่งที่แปลกก็คือในเรื่องของ พริก พริกเนี่ยผมใช้เวลาในการหาเนี่ยวันเดียวนะครับสองชั่วโมงก็คือช่วงประมาณตีสองคือคนไม่เล่นละ ก็คือปกติผมไม่รู้นะเวลาเวลา refresh มัน refresh ประมาณยี่สิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงคือมันจะเกิดใหม่เรื่อยผมก็วนอยู่งั้นแหละครับ ช่วงแรกก็วนนะเฮ้ยทำไมมันไม่มีพริกวะ นี่ก็พริกนี่หว่าผมก็ไป ไปหาพริกเขียวแล้วก็ไปยืนรอพริกเขียวอะ ครึ่งชั่วโมงทุกคนคิดดู ผมไปยืนรอพริกเขียวให้มันเป็นสีแดงครึ่งชั่วโมง <laughs> ปรากฏมันไม่แดงเออว่ะ ก็กลับไปดูในเว็บจีนต่อไปหาข้อมูลอ้าวนี่ไง จุดเกิดพริกอ้าวโป๊ะเชะเลยครับตำแหน่งตำแหน่งนี้อ่าไซส์เซนในการเล่นเกมอีกในการดูตำแหน่ง ก็นั่นแหละครับก็ดูตำแหน่งแล้วก็ ไปดักไปรอเรื่อยๆจนได้มา แล้วก็เรื่องของบูมเรื่องดอกบัวดอกบัวมันหายาก อ่าเราก็เจอบ่อดอกบัวนะแต่เป็นบ่อดอกบัวขาว เออ แต่เขาบอกว่ามันจะเกิดค่อนข้างที่ยากก็รออย่างนั้นแหละครับดอกบัวดอกแรกที่ผมได้คือดอกบัวสี เอ่อชมพูนะครับดอกบัวสีชมพูคือดอกแรกที่ผมได้ก็ดีใจมาก นะครับ หลังจากนั้นก็นั่นแหละครับก็ เริ่มทำวิดีโอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่ารู้อะไรมั่งผิดมั่งถูกมั่งบางอย่างโคตรผิดบางอย่างโดนดราม่าช่วงแรกโดนดราม่าเรื่องเสียง บ่อยมากว่าเสียงไมค์พี่ช็อตเสียงนู่นนี่นั่น จนทุกวันนี้นะครับวิดีโอของ Utopia ผมที่ลงไปเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้ากว่าวิดีโอแล้วซึ่งถือเป็น หนึ่งในเกมที่ผม cast หนักมาก นะครับเพราะปกติผมจะ cast เกมแบบ one by one เลยก็คือวันนี้เกมนี้พรุ่งนี้เกมใหม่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 ไปเลยก็ แต่เกมนี้ก็คือก็ถือว่าสนุกนะครับทุกคนก็ อืมอยู่มาได้หนึ่งร้อยห้าวิดีโอนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอที่หนึ่งร้อยหกเนาะที่กำลังจะอัดอยู่ตอนนี้ ก็สำหรับอ่าเรื่องเรื่องความหลังนะครับก็ อ่ะก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับมีไฟลุกที่อยากจะกลับมาเล่น Utopia ต่อหรือเปล่า นะครับแต่สำหรับผมก็ เอ่อ น่าจะยังก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไม่มีทีท่าว่าจะกลับไปเล่น ยังไม่มีทีท่าเลยว่าจะกลับไปเล่นนะครับ แต่ก็ ก็ยังเล่นอยู่เนาะ เว็บไซต์ก็เดี๋ยวก็จะหาเวลารีเมคให้ใหม่นะครับ ก็ ประมาณนั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นวิดีโอแบบ อี พี เดียวนะครับ เพราะไม่รู้จะพูดถึงเรื่องอะไรมากมาย นะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปโจมตี ผิดฝ่ายหรือว่าไปพาดพิงใครเนี่ยก็ จะไม่ดีเอานะครับ ก็ถือว่า เป็นการสะท้อนบางคนอาจจะเจอแบบผมก็ได้นะครับ บางคนอาจจะเจอแบบผม บางคนอาจจะเรียนรู้จาก channel ของผมบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงทุกอย่าง หลายๆอย่างก็พอรู้นะครับ แต่ก็ลงไม่หมด ก็เวลาที่ผมจะ live stream นะครับ Utopia ก็ทุกวันอังคารตอนเย็นเท่านั้น สัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะยาวหน่อยเนาะ ก็ขออภัยนะ สำหรับใครที่ดูจนจบก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่ดูจนจบเนาะ ก็ หวังไว้ว่าจะได้เจอกันใหม่นะทุกคน ชาวยูโทเปียทุกคน <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ถ้า เรายังมีโอกาสที่จะได้เจอกัน บ๊ายบายครับ